จริงๆแล้วหนูจะเลือกหมวกนะคะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนใส่หมวกทรงนั้นไม่เข้าค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าเราไม่ค่อย self confident กับการใส่หมวกสักเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจเลือกเป็นโบนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นหนูมากกว่าอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็แบบจริงๆก็เป็น center บางทีก็แอบอยากใส่หมวกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าหนูก็กลัวว่าแบบว่าถ้าหนูเลือกมาแล้วหนูไม่มั่นใจอะไรเงี้ย มันจะทำให้แบบทุกๆครั้งที่แบบต้องใส่หรือทุกๆครั้งที่แบบต้องเต้นหนูจะแบบว่าเครียดอะไรเงี้ยค่ะ หนูไม่ใช่คนแบบหัวเล็กอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็เลยเลือกเป็นโบมาค่ะ หนูเป็นคนเลือกเองแล้วน้องคะนิ้งก็เป็นคนเลือกของน้องเองเหมือนกันนะคะ จริงๆน้องอะรอให้หนูเลือกด้วยซ้ำแล้วน้องถึงเลือกของน้องอะไรอย่างงี้ ก็รู้สึกว่าโบก็คงเข้ากับเราที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าน้องก็เข้ากับหมวกมากๆ คือถ้าหมวกทั้งคู่ก็คงไม่ไหวใช่ไหมคะ ก็คนนึงหมวกคนนึงโบก็น่าจะเป็นแบบ perfect combination ดีค่ะ